สวัสดีครับนะ
เอาเอาศพทั้งหมดวางตรงกลางให้เขา
ข้าวป่ะพี่
ไม่นี่
ดิ้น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 
ยังไม่ยังไม่ต้องอกจนกว่าจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
ครับ
นี่มันรุนแรงขนาดที่แบบ เสียหายชิบหายขนาดนี้เลยเหรอ
คือยังไงครับนะ
ไอเรื่องไอเรื่องที่มีเรื่องกันเนี่ย มันรุนแรงขนาดเสียหายชิบหายขนาดนี้เลยเหรอ
คือผมต้องบอกงี้ก่อนครับว่าจริงๆอ่ะผมพูดตรงๆว่าแม้กระทั่งเข้าตู้อ่ะผมก็ไม่ได้คิดจะเอาเข้าตู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ผมบอกคุณเหยาคุณเหยาอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
หรือว่าคุณเหยานอนอยู่
อยู่ครับอยู่ครับ
คุณเหยาอยู่เนาะอ๋อโอเคเมื่อวานผมบอกคุณเหยาว่าไงคุณเหยาเราบอกนะสิครับที่ผมบอกให้คุณเหยาทำอะไร
กีฬาบอกว่า
เมื่อวานใช่ไหมครับ เมื่อวานตอนที่น้องผมโดนแทงที่เลเบลหนึ่งคนเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวก่อน
บอกว่า
เดี๋ยวก่อน ไอเนี่ยมีใครต่ำสุดกี่นาที เอาต่ำสุดกี่นาทีครับพูดได้นะ
ขาดเวลาเลยครับเหลืออะไร
สิบ
นาทีสิบเอ็ดครับ
เหลือเก้าครับ
เก้าครับ
เอาห้านาที คุยกันให้รู้เรื่อง ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง ผมก็เชิญคุณตีต่อได้เลย
อ่ะแล้วก็ผมก็อยู่ในเมืองกับน้องสองคนตอนแรกแล้วอาเฉินเรียกผมไป อาเฉินก็บอกว่าจะให้
คุณเหยาไม่ได้อยู่สองคน
ตอนแรกครับ ตอนแรกเลย
ครับผม
ตอนแรกอยู่สองคนแล้วผมก็ไปปุ๊บ
ครับ
แล้วคราวนี้น้องๆตามเข้ามา
ครับอาจารย์
ครับ
แล้วเฉินก็เรียกให้ใครที่อยู่ในเมืองของไอ้นางมาตรงนี้ให้หมดที่เรเบลแล้วก็คุกเข่า แล้วก็
ถูกต้องครับ
จะให้ชุบข้าวเหนียวขึ้นมาได้ต้องคลานไปแถวต่อหน้าเจมส์
ถูกต้องครับ
ชุบขึ้นมาได้ แต่ว่าพวกผมไม่ยอม ผมก็ขึ้นไปสู้ แล้วก็โดนออกหมดเลยอีกรอบนึง
แล้วถามคุณเหยา หน่อย แล้วถามคุณเหยาหน่อยว่าอ่าคุณที่ชื่ออะไรน้ำน้ำเหนียวหรือเปล่าครับ หรือว่าอะไรนะ
ข้าวเหนียวพี่
ข้าวเหนียวคุณข้าวเหนียวออกมาหน่อยครับคุณข้าวเหนียวเดินออกมาหน่อยครับ
น่าจะอยู่ในตู้ครับ
ไม่ไม่ครับนั่นอยู่ขวาครับอยู่ขวาอยู่ขวาครับ
ไอ้อย่างอยู่หรอ
เดี๋ยวไปเอาไปข้างหน้า
คุณข้าวเหนียวเดินออกมาหน่อยครับ คุณข้าวเหนียวช่วยเปิด shouting หน่อยแล้วพูดดีครับว่าเมื่อวานคุณเหลือกี่นาทีตอนที่ผมชกคุณขึ้นมา
เหลือสองนาทีครับ
คุณเหยาคิดดูสิผมอุตส่าห์ไม่เอาเขาเข้าตู้ แต่คุณ เลือกจะแทงผม ผมว่าผมใจดีกับคุณสุดๆแล้วนะ
คือ
ขนาดเมื่อวานคุณคิดจะแทงผมแล้วเนี่ย ผมยังเลือกที่จะปล่อยเขาเลยนะคุณคิดดู ผมให้โอกาสคุณสองรอบในการที่เราเจรจากัน
ต้องเล่าให้น้าฟังก่อนไหมครับที่ว่าไฟแรกเขาแพ้ตอนที่เขาลุกขึ้นมาสู้
ผมไม่ต้องครับเหลือเหลืออีกสี่นาทีนะคุณต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ
นั่นนะครับ คือ มันเห่าอ่ะมันไม่ใช่ครับ คือตอนมันอยู่คาเมลอนอ่ะมันยังไม่เห็นพูดแบบนี้เลย ตอนมันขอจบอะสัญญาที่ให้กับสภาให้กับพี่ดำไว้อ่ะมันพูดแบบนี้ที่ไหนอ่ะ แต่พอมันไปอยู่ดูไว้อ่ะมันมันพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะให้ผมพาไปเห่าต่อหน้ามัน
ใจเย็นครับพี่เออ
อย่าถึงขั้นกูเลยครับเหยา
พี่ พี่ครับ
ครับคุณเหยา
พี่ผมขอผมขอพูดหน่อยครับพี่เหยาว่า
ครับ
ผมไม่รู้เขาเขาเป็นยังไงแต่ตอนนี้เขาอยู่ดูไว้ครับพี่พี่
แล้วผมก็โดนก่อนสิบสองคน อย่าลืม
ใช่ครับ พี่พูดดีๆนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าพี่จะโกรธแค้นอะไรกันก่อนนะฮะแต่ตอนนี้เขาใส่เสื้อดูไว้ครับ
บอกบอกพี่
และชื่อนำหน้าเขาคือดูไว้ครับพี่ พูดดีๆครับพี่
คือที่ผมไม่พอใจคือถ้าให้ขอโทษขอโพยโอเคผมขอโทษแต่พอให้ผมคานไปแล้วไปเห่าต่อหน้ามันอะหรือว่าต่อหน้าเขาเนี่ย
ก็คุณแทงเขาก่อนหรือเปล่า
แต่คุณเป็นคนแทงเขาก่อนนะคุณ
คุณเป็นคนเปิด คุณเป็นคนเปิดไม่ใช่เหรอครับ เปิดแทง
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกว่าเอาผมเข้าใจว่าผมเปิดครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าผมไม่เปิดอ่ะก็เปิดผมเพราะเห็นโจถือมีดอยู่ข้างหลังผม
คุณเหยาผมบอกน้องผมหรือเปล่าผมบอกน้องผมทุกคนนะแม้กระทั่งของคุณที่คุณคุกเข่าผมจะบอกทุกคนผมเลยว่าอย่าปล้นผมพูดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าแต่คุณเหยาเลือกที่จะไม่รักชีวิตน้องคุณเหยาลุกขึ้นมาแทงพวกผมทั้งหมด เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าสมมตินะถ้าผมล้มหมด ผมก็คงเป็นผมเองที่โดน แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ยังใจดีกับคุณเหยาผมก็ให้โอกาสคุณเหยาอีกรอบพร้อมกับว่าผมเนี่ยปั๊มน้องคุณเหยาก่อนก่อนจะเจรจาด้วยซ้ำเพราะผมกลัวว่าเขาจะเข้าตู้ แต่ผมบอกคุณเหยาว่าผมให้โอกาสคุณอีกรอบ คุณเหยาก็ยังยืนยันคำเดิมแล้วที่คุณเหยาว่าผมควรต้องทำยังไงดีครับแต่คุณเหยาลองตอบผมหน่อย
และคนที่โดนก่อนคือพวกผมนะ
คานไปเห่าอ่ะผมว่ามันเกินไปหน่อยครับ
คุณเหยามันไม่เกินไปหรอกแลกกับชีวิตน้องคุณนะชีวิตน้องคุณมันกับศักดิ์ศรีคุณศักดิ์ศรีคุณมันกินได้กว่าชีวิตน้องคุณอีกเหรอ
คุณแทงคนของผมมันเกินไปไหมอ่ะ
ชีวิตน้องคุณเนี่ยคนที่เขาเตือนพวกคุณเนี่ย ให้พวกคุณรู้ตัวเนี่ย มันสำคัญกว่าศักดิ์ศรีของคุณอีกเหรอคุณเหยาผมถามหน่อยสิ
พี่ผมลองฟังไหม
เหมือนคำตอบเมื่อวานเขาบอกไปแล้ว รอบแรกรอบสองพวกผมไม่ไม่เอาเข้าตู้แต่แต่ผมตื่นอีกทีผมอยู่ในตู้อะ
ออกไปดิ
มันนั่นแหละครับผมว่าศักดิ์ศรีผมกับชีวิตน้องๆมันก็มันก็คือศักดิ์ศรีแก๊งครับ
คุณเหยาศักดิ์ศรีแก๊งยังไงในเมื่อชีวิตน้องคุณเนี่ยนะแลกกับการที่คุณต้องทำอะไรเพื่อช่วยชีวิตน้องเนี่ยนะมันยังมีค่ากว่าอีกเหรอมันยังมีชีวิตน้องๆคุณที่มันยังมีค่าน้อยกว่าศักดิ์ศรีคุณอีกเหรอ
ถ้าถามผมนะถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ ผมยอมได้ครับพูดตามตรงเลยถ้าเป็นคนอื่นอะผมยอมได้ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณทำไปแล้วอ่ะ
ถ้าเอางี้ ชีวิตน้องคุณกำลังจะเข้าตู้ทั้งหมดเนี่ยแลกคุณคามาเห่าต่อหน้าไอ้เจมส์ผมปล่อย เจมส์เดินออกมาข้างหน้า
แหวกสิ
เดินมาเลยครับพี่ชาย
ไปเลยครับพี่เจมส์
นับเวลาได้เลยเหลือกี่นาที
ปล่อยเลยพี่เหาไม่ต้อง
คานมาเห่าต่อหน้าเจมส์ผมปั๊มทั้งหมด
ปล่อยเลย
แล้วเอาตัวคืนมา
เตือน สติได้รีบเตือนสตินะครับ
อ่ามีเวลาอยู่นะ ไม่นานหรอก
ปล่อย
สอง
เออน้อยสุดกี่นาทีครับพูดเลย
นาทีสุดท้ายนะ
กี่นาทีนะครับนะ
อย่าห่อนะ
นาที
ลอง
อย่าทำเลยครับ
เป็นอย่างนี้นะครับฉันขอได้ไหมครับ ให้เวลาตามที่คนเขานอนอยู่เลย
อย่าทำขาด
เอ้า เชิญคิดเองเลย
อย่าทำ
พี่ศักดิ์ศักดิ์ศรีพี่เฟี้ยวกว่าเว้ย
ไปเลยผมไม่ทำ
ได้เลยครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็ก็
เฮ้ยมีศักดิ์ศรีดีกว่านะจริงๆอ่ะ
เอาสิ่งเท่กว่า
เท่มา
ขอนั่งรอนะ
บอก
เผื่อนานขอนั่งรอนะเมื่อย
พี่เหยาดูอย่างไอเจมันยังไม่มีศักดิ์ศรีเลย
เอ้ยเว้ย
บ่นเลยดูดิเอานะดูดิเอาจะจบ
สมเพศ พูดออกมาแล้วสมเพศตัวเองกันหรือเปล่าวะ คือน้ำลายลง
เล่นยี่สิบสี่ได้เล่นเที่ยงคืน
เอออยากเล่นยี่สิบสี่
รอห้าชั่วโมงเล่นห้านาที
ตามคำ
ขาแข็งหมดแล้ว
หรือเปล่านั่งรอ
เป็นการเจมส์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 พูดอะไรกับกากีนังหน่อยดิ
เออพูดหน่อยพี่
มึงไม่ชอบอะไรมึงก็อย่าทำแบบนั้นไอ้เหี้ย
ด่าเขาไว้ก็อย่าทำแบบนั้น
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ไม่ชอบอะไรเหรอเจมส์
พร้อมพร้อมไงพร้อมพร้อมไง
พี่เจมส์
อะไรนะ
พี่ได้ปรับบางวันเนี่ยที่พี่พูดมา
เออแล้วด่าว่าตอแหลที่ผายเลยไอ้สัตว์
เรียเปียกแล้วมั้ง
เอ้ยใจใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นสิ
เวลาเดินอยู่นะครับผม
ผมพูด
เจมส์กูท้ามึงหนึ่งหนึ่งจบระบบ
ไม่ ไม่ต้อง
ไม่ผมไม่รับ
ผมไม่รับ
ไม่ให้รับ
แก๊งมันทำไม
จบโลงงั้นมึงเล่นกับพวกกูต่อแค่นั้นจบ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่ให้รับผมไม่ให้รับ
เล่นต้อง
นี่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 ฟัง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 
ให้เกียรติหน่อยครับ
เงียบก่อนดิเงียบก่อนดิ
เอาเงียบก่อน
เงียบก่อนดิพวกเราเงียบก่อนดิ
แต่ผมพูดให้
นี่คุณจะมาท้าหนึ่งหนึ่งจบโลได้ยังไง ถ้าคุณจะท้าแบบนั้นน่ะ คุณไปท้าเทรนนิ่ง นี่เขาเล่นกันเป็นแก๊งอยากเล่นหนึ่งหนึ่งจบโลนุ่น เทรนนิ่ง เด็กเล่นกัน ที่นี่เล่นกันเป็นแก๊ง
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยตีต่อปล่อยไปเลย
จะจะเถียงอะไรกันให้ให้เกียรติสถานที่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะครับมีข้าวไหมผมไม่มีครับพี่
ทำไมทำไมทำไมต้องจบโลกับคนเป็น
สองสามเพื่อนสองสามคุณ
ได้ครับ
นะนี่จะไม่คุยกัน
ให้เกียรติสถานที่หน่อยครับ
สองสี่สองสี่
เขา
เราจะ
ครับนะ
เราไม่มีเย็นแล้วคุยกันดีๆได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวปล่อยให้ต่อนะนี่คือมันเสียหายเยอะมากเกินไปแล้ว
ถ้าตาเล่นต่อเลยครับ
เล่นต่อเลยครับนะ
เอาสุดแล้วกันนะครับ
คือถ้าทางอื่นมันจบได้ผมยอมจบแต่ถ้าให้คุกเข่าไปคันเข่าต่อหน้าเจม
ยังไง
เอาศพมา
โอเคเล่นต่อเล่นต่อนะ
ศพ
เล่นต่อเลยนะเล่นต่อ
ขอบัตรนี้หน่อย
ไม่เดี๋ยว
ไม่เคยผิดหวังในตัวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องความเท่อะไรพวก
เฮ้ยหาก่อนพวกเรา
ฟังบอสก่อนฟังบอสก่อนฟังบอสก่อน
เงียบก่อนครับฟังนะก่อน
ไม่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 
เย็นเกียรติหน่อย
ก่อนเฮ้ยดูไว้เงียบก่อน
เฮ้ยโย
เรียกมาคุยอันนี้เรียกมาคุย
พูดก่อน
เรื่องนะ
ไปเอาศพมาโจศพตรงนั้นอ่ะไปเอาตรงมาเงียบ
พี่ชายครับโอ้เยอะหน่อยครับพี่ติดศพ
โอ้พี่บอกให้เงียบไง
โจ
มาโดนสองคนครับ
เอาไปไปเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเวลลี่ก่อนไปเรื่องเวลลี่ก่อน อันนี้เรียกมาคุยให้มันรู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องอีกโวยวายชิบหายหมด เนี่ยดูไว้วางไว้ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวดูไว้ไปเซตไฟใหม่ไป
ไม่มีปัญหาครับท่านขอ
อ่าวางเลย
แน่เลยทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
ทิ้งเลย ลงตรงนี้
แล้วศพนี้ล่ะ
ไว้เลยไว้นี่เลยวางของไว้
ไปเลยไป
ของให้เลย
นั่นแหละ
ไม่ซีเรีย
เอาใหม่ตอนไหนก็ได้
อ๋ออย่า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 หนีนะครับ
ว่าแก๊งอื่นเขาแก๊งตัวเองก็ทำ
อย่าหนีนะครับ
อยู่ได้ตลอดนะครับ
อันนี้ถือว่าน้าช่วยนะอย่าหนีนะครับ
ไม่ไม่ต้องชุบครับพี่ไม่ต้องชุบครับพี่ขวัญใจไม่ไม่ต้องชุบครับพี่ไม่ต้องชุบครับ
ไปหลบไปไปพี่นั่งหลบไป
คำสั่งนะครับ
พี่ขวานพี่ขวานพี่ขวานแปดแปดสองหกแปดสองหกแปดสองหก
ไปเบิกใหม่ดีเดี๋ยวไปเบิกใหม่ดี
ทันที
ที่
หายไปต่อมือตอน
ไปรู้พี่
ครับพี่
ไม่ไม่ต้องชุบหรอกจริงๆกัดเล่นให้หมดอยู่แล้วไอ้เหี้ยซีเรียสแบบวะ
เลื่อนไปเลย
เอาให้เขา
แล้วก็ reset ไฟใหม่เลยไป
เปิดตู้
ไม่ชอบที่แบบว่าต้องให้คามไปกลับมาทั้งๆที่มัน
เออไม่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 
ตัวเลยอะ
ไม่มึงติดต่อสภาขอ reset reset เอาของนะ
มีคนก็ตู้ใหม่อีกสองคนครับ
มันเป็นดูไว้จริงว่าไปอย่าง
เราเพื่อนก่อน
เออพอแล้วไอ้ซีเรียส
แดงแดง
อาวุธมือกูไป
เราเพื่อนสองคนที่
ไปไปไปตู้เหมือนเดิม
เออได้ครับข้างหลัง
เฮ้ยมันลงไม่เท่เลยวะ
ทางไหนวะใช้ตู้ทางไหนวะ
นี่นี่นี่เขาได้แชร์กันอยู่หรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวใช้ต่อพี่คุณก็ได้
คือใครใครใครไม่ได้ใช้รอข้างนอกเลยก็ได้
ดูไว้กี่คนใช้ตู้
เนี่ยครับสี่คน